สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิฟมาไลฟ์สดนะคะ นี่ รุ่นรถนะคะ คันที่เราเห็นกันอยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นตัวรุ่นรถ XLT นะคะ XLT Gear Auto ราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ นี่ตัวรถตัวนี้นะคะ เก้าแสนสองพัน บาท คันนี้นะคะ ลูกค้ามีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวกิฟนะคะจะไล่ให้ดูนะคะ ทีละชิ้นเลยนะคะ เริ่มจากตัวกระจังหน้านะคะ ที่เห็นว่าสัญลักษณ์นะคะ ตัว Ford นะคะ F O R D Ford นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้านะคะ เลือกเป็นตัวสัญลักษณ์นะคะ ตัวสีดำอะคริลิก แล้วก็ตัดขอบด้วยด้วยสีแดงนะคะ ตัวนี้กระจังหน้า พร้อมกับตัวไฟจิ๋วนะคะ อยู่ด้วยกัน สาม จุดนะคะ กันชนหน้าค่ะ กันชนหน้าใช้ของตัว Hamer นะคะ กันชนหน้ารุ่นยอดฮิตของเรานะคะ ตัวนี้โอเค มีไฟตัดหมอกนะคะ อยู่ด้วยอยู่ด้วยกัน สอง ดวงเลยนะคะ โอเค ไฟหน้า Mustang ค่ะ ไฟหน้า Mustang ลูกแก้วสีฟ้านะคะ ไฟบาร์สาม step ค่ะ พร้อมกับตัว Daylight สกู๊ปทรงฟิตนะคะ ที่เห็นใหญ่ๆแบบนี้ ลูกค้าเคสนี้เลือกเป็นตัวแรดค่ะ นี่สีแดงนะคะ โอเค ต่อมานะคะจะเป็นตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กรถคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะเลือกอยู่ที่ล้อ สิบแปด นะคะ ล้อ สิบแปด แต่ว่ารถคันนี้นะคะเพื่อเอ่อใช้งานนะคะในการแบบว่าน้ำหนักพอสมควรนะคะ ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนในเรื่องของตัวปีกนก Profender ด้วยนะคะ โอเค บันไดข้างนะคะเป็นของตัว Hamer ค่ะ รุ่นตัว Shadow นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คันนี้มีตัวกันสาดนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือราวหลังคานะคะ ต่อด้วยตัว roll bar นะคะของตัว ที ที วาย นะคะนี่ roll bar ที ที วาย นะคะ แขนยาวถึงด้านหลังนะคะ นี่พร้อมกับตัวสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ลายนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายสาดโคลนค่ะ เป็นแบบนี้ จริงๆ สติกเกอร์เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกเลยนะคะ ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะ เป็นของตัวปีกผีเสื้อนะคะ ที่เห็นกระพริบกระพริบสวยงามแบบนี้นะคะ ไฟท้ายปีกผีเสื้อ กันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายเป็นของ Hamer นะคะ ตัว เอฟ เอ็กซ์ สองศูนย์สอง นะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะมีฝาท้ายตัว Ford ด้วยค่ะ เพื่อป้องกันรอยนะคะ ที่เกิดจากการขนย้ายหรือว่าเปิดปิดนะคะ โอเค ต่อมานะคะ ต่อมาขอดูคันนี้ต่อเลยละกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถนะคะ รุ่นตัว XLT เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ XLT ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทเหมือนกันนะคะ ขอเริ่มจากตัวด้านหลังก่อนนะคะ เนื่องจากว่าด้านหน้านะคะ มีเซลล์ท่านอื่นนะคะ Review อยู่เช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวรุ่นรถ XLT นะคะ ราคา เก้าแสนสองพัน บาท ตัวสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายนะคะ เป็นตัวปีกผีเสื้อ เหมือนกับตัวคันแรกที่ได้พา Review เลยนะคะ แล้วก็ตัว กันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายตัวนี้นะคะ เป็นของตัว Hamer ค่ะ ตัว เอฟ เอ็กซ์ สองศูนย์สอง นะคะ เห็นลายสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เช่นกันค่ะ บางท่านนะคะสนใจเป็นรูปหมีรูปเสือรูปกระต่ายกระรอกสิงโตเนี่ยก็คือตัดให้ได้หมดนะคะ ความยากง่ายก็ขึ้นอยู่กับลายที่ลูกค้าเลือกมานะคะ แต่ว่า เราก็ตัดให้ได้ค่ะ roll bar ค่ะ roll bar ตัวนี้เป็นของ Hamer นะคะ แขนยาวถึงด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีไฟด้วยนะคะ ที่พิเศษนะคะของตัว Hamer ตัวนี้จะมีไฟดวงที่สามด้วย โอเค กุล้อตัวนี้คิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อ คิ้วล้อตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบหมุด นี่ บันไดข้างเป็นของ Hamer ค่ะ รุ่น Shadow เช่นกันนะคะ รุ่นยอดฮิต มีเบ้ารองมือค่ะ กันสาดด้านข้างนะคะ ล้อแม็กเคสนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวล้อแม็กเคสนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กตัว ยี่สิบ นะคะ รหัสยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า โอ อาร์ สองศูนย์ แอล ที นะคะ ตัวนี้ โอเค ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น ตัวไฟหน้า Mustang นะคะ นี่ที่เห็นไฟหน้า Mustang ลูกแก้วสีแดงนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ กันชนหน้าค่ะเป็นของ Hamer เช่นเคยนะคะ รุ่นยอดฮิตตัวนิยมนะคะ ตัวนี้ค่ะ กันชนหน้าของตัว Hamer นะคะ ใส่ห่วงโอเมก้าสีแดงค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวอะคริลิกนะคะ ตัวอักษร Ranger ค่ะ สีเงินนะคะ กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นของ Raptor นะคะ มีไฟจิ๋วด้วยกันสามจุดค่ะ นี่ ต่อมานะคะ เดี๋ยวกิ๊บพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ รุ่นนี้ รุ่นอะไรเอ่ย มันฮิตมาก มันฮอตมาก นิยมมากนะคะ สำหรับลูกค้าเคสไหนที่ชอบของสูงนะคะ ขออนุญาตสลับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค นี่ สำหรับลูกค้านะคะที่ชอบ สูงสูงสวยๆนะคะ รอๆดุๆนะคะ เข้มๆนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับตัวรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวรุ่น xlt นะคะ xlt ราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถูกตกแต่งมานะคะ แบบจัดเต็มจริงๆค่ะ จัดเต็มในที่นี้ก็คือหมายถึงยังไง หมายถึงว่าตัวนี้นะคะ ถูกแต่งโดย ชุดแต่ง widebody Kit นะคะ widebody Kit เป็นยังไง เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ ความสวยของมันนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ โอเค บอตัวชุดแต่งตัวนี้นะคะ เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือตัวกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะถูกตีขึ้นใหม่ค่ะ มีขนาดใหญ่กว่าตัวชุดแต่งทุกๆรุ่นที่เรามีอยู่นะคะ โดดเด่นสะดุดตาด้วยความใหญ่โตของมันนะคะ ต่อมาด้วยตัวไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าก็จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับตัว C นะคะ แต่ว่าเป็น C ตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ ตัวจริงนะคะก็จะสวยมากสวยกว่าที่เราเห็นผ่านทางหน้ากล้องแบบนี้อีกค่ะ นี่นะคะ มีขนาดใหญ่เพราะว่าถูกตีใหม่หมดเลยนะคะ ตัวนี้ ด้านล่างนะคะที่เราเห็นนะคะ เป็นไฟอยู่ด้วยกัน ห้า ดวงกระพริบกระพริบอยู่อย่างนั้นนะคะ ก็คือมาในเรื่องของตัวแทนที่ไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ ตัวนี้ตัวชุดแต่งตัวนี้นะคะ ถูกตีใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ยกชุดด้านหน้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเอารถรุ่นตัวไหนขึ้นมาแต่งนะคะ xlt ก็ S ก็ดี xlt เอ็กซ์ แอล Plus หรือว่าจะเป็นตัว Wildtrak นะคะ ถ้านำเอามาแต่งเป็นตัวรุ่นนี้เนี่ยก็จะดูไม่ออกว่าแต่เดิมเนี่ยมันเป็นรุ่นรุ่นอะไรมานะคะ มันเป็นชุดแต่งที่ยอดนิยม ราคามันสูงก็จริงนะคะ แต่ว่าแต่งออกมาแล้วมันจะดูโดดเด่นสวยสะดุดตามาก นะคะ
นะครับ อันนี้คือรถพี่เอ
ถ้าลูกค้าแต่งเนี่ยรับรองได้ว่ามีอยู่แค่ไม่กี่คันนะคะ
เอวิทยา นะครับ widebody kit ตรงอเมริกา
นี่
custom ใหม่ทั้งหมดนะครับ
ล้อแม็กคันนี้นะคะ จะอยู่ที่สามสิบห้าคูณ
custom ใหม่ทั้งหมดล้อยี่สิบสอง
สิบสองจุดห้าโออาร์
นะฮะ
ยี่สิบสอง แอลที
ยางเอ็ม
นะคะ
ที นะ
นี่
นี่ครับเป็นตัวหล่อของเราเลยนะครับ
ตัวนี้นะคะ มี offset ด้วยนะคะคันนี้
ชุดหน้านี่เปลี่ยนใหม่หมด ทุกอย่าง
คันนี้น่าจะเป็น offset ลบยี่สิบสี่
ชุดหน้าเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่าง นะครับ ก็
นะคะ
จะเป็นชุดหน้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือนำเข้าหมดเลย
นี่ กระจกข้างนะคะกระจกข้างก็จะเป็นในเรื่องของตัว
ไฟหน้า V-Lamp FORD ตัวใหญ่ไฟสีสามจุด
กระจกสอง สองชั้นนะคะก็คือจะเป็นกระจกนูนชั้นหนึ่งแล้วก็กระจกธรรมดาตัวหนึ่งนะคะ
นะครับแล้วก็ชายกันชนล่างก็จะเป็น ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะครับ
เพื่อเอาไว้อะไร เนื่องจากคันมันใหญ่ค่ะ
อยู่ในนี้เลยสามารถทำได้ทุกอย่าง
พอคันมันใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยวิสัยทัศน์ในการมองอ่ะมันเลยจะต้อง
นะครับออปชั่นล้นๆ ขับไปไหนมาไหนมีแต่คนมองแน่นอนอันนี้คือ
ถ้าได้ดีนะคะก็คือใส่กระจกมอง ข้างตัวนี้ค่ะจะดีที่สุด
wide body kit ส่งเมกาตี wide body ใหม่ทั้งหมดนะครับ
ไว้ใช้ในกรณีของตัวลากจูงเนี่ยก็ดีเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าสิ่งของที่เราอยู่ทางด้านหลังเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ
เรามาดูช่วงชุดล้อกันบ้างครับ ชุดล้อเนี่ยพี่เอเนี่ย วิทยาฮะ
ตัวนี้ roll bar Hamer ค่ะ
เลือกเป็นล้อขนาด
เป็นแบบตะแกรง
ยี่สิบสอง นิ้ว นะครับล้อขนาด
เคสนี้คือแต่งดุมากเลยนะคะ
ลึกสี่สี่นะครับ
นี่ค่ะ
เลือกเรา
ฝาท้ายนะคะ มีสัญลักษณ์ตัวฟอร์ดนะคะ เป็นแบบ ดำเงานะคะ ส่วนฝาครอบท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบดันด้านนะคะ ก็คือตัดกัน ไฟท้ายตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นไฟท้าย ยูโออีนะคะ
ยางดอกใหญ่ๆอย่างนี้เป็นยาง เอ็มที
จะกระพริบแบบนี้
ครับ สามสิบห้า สองจุดห้าแล้วก็ยี่สิบสองนะครับอาร์ยี่สิบสอง
โอเค กันชนท้ายตัวนี้นะคะเป็นของตัว
มาดูกระจกกันบ้างครับกระจกใหญ่ๆแบบนี้นำเข้าครับ
ดีดีซีนะคะตัวนี้
แล้วสามารถดึงได้ด้วย
ตัวนี้ นี่มีไฟท้ายให้ด้วยค่ะ
ดึงได้ด้วย ดึงออกมาได้ด้วยนะครับอันนี้คือออปชั่นของกระจกนะครับตัวนำเข้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะฮะแล้วก็ยังสามารถ
นี่ นะคะ
ได้ด้วยนะครับ
บันไดข้างตัวนี้นะคะ
มี
เป็นของที
แบบนี้เลย
ดับเบิลยูไอนะคะ
นะครับ custom กันใหม่ทั้งคันบันไดเหล็กของ
นี
ที ไอ
่
ดับเบิลยู นะครับก็เป็นสองตอนแบบนี้นะครับมีทั้งตอนหน้าแล้วก็ตอนหลังนะฮะแบบนี้เลยนะครับ
โอเค
roll bar roll bar เป็นของ
นี่ให้ดูรอบๆคันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้
roll bar เป็นของแฮมเมอร์นะครับเป็นตัวตะแกรงหลังนี้เลย
โอเค
นะครับแล้วก็
โอเค ช่วงเย็นแบบนี้คนก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ
ไฟหลังนี่จะเป็นไฟ
มีเซลล์ทุกคนนะคะ
ก็
ต่างมา Review รถที่ถูกแต่งขึ้นมานะคะ
เป็นตัว U O แล้วก็สามขีดแบบนี้นะครับอันนี้คือไฟเลี้ยว
โอเค
แล้วก็กันชนหลังกันชนหลังจะเป็นพี
เดินดีกว่าเดิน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 
พี ดี
ไฟใกล้จะหมด
นะครับเป็นตัวท็อปของจี ดี ดี เลย แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ด้วย
โอเคสำหรับวันนี้นะคะสามคันที่ Review ไปก็น่าจะมีสักคันสองคันนะคะที่ลูกค้าชอบเพราะว่าล้วนแล้วแต่เป็นตัวยอดฮิตมากเลยค่ะแต่ละตัวที่ถูก
นะฮะแล้วก็ห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เลย
Review ไปก็แต่งแบบนิยม กันทั้งสามตัวเลยนะคะ โอเค สำหรับลูกค้าเคสไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากทำการสั่งจองนะคะหรือว่าอยากรับรถให้ทันเดือนเมษายนนะคะอยากทำไฟแนนซ์นะคะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวกิ๊บจะส่งไฟแนนซ์นะคะเข้าไปเซ็นบริการให้ถึงที่เลยค่ะยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพจกิ๊บให้ด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันอีกที่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ